อันนี้คือ reference
อันนี้คือ reference
ความเป็นจริงคือ
สเปรย์วอร์มผมก็ไม่มีก็ใช้สเปรย์น้ำแร่เด้อพุ่นนะอย่างสูยูเซรีนพุ่นอะสูไม่มีเงินทำไม่ได้
ตัวอยู่แปลว่า
มีคำว่าอยู่อ่ะโอ้ยแบตหมด
ฉันมาทำอะไรที่นี่
จริงไหมนี่ อันนะครับสำหรับ Teacher Diary วันนี้ล่าสุดคือตัดผมให้กันแล้วครับ โดยช่างหมิวนะครับ ลูกค้าผู้ทดลองคือพี่โตนิกนะครับ นี่เด้อสเปรย์วอร์มผมก็ไม่มีก็ใช้สเปรย์น้ำแร่เด้อพุ่นนะยูเซรีนพุ่นอะสูไม่มีเงินทำไม่ได้ ทรงคือได้ มาดนี่พุ่นนะชับชับชับ
ทำไมไม่คิดผมเลยวะ
ช่างตัดผมคือตกงานนะครับบ่ได้เงินกูหรอกเด้อวีก็คือวีห่างด้วยนะ
ได้อยู่ สวยอยู่
ทำไมเสียงสั่นๆ
ทำไมเสียงไม่มั่นใจเลย
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
มึนมือวะ
มันเป็นเหียนเหียนแหว่งแหว่งอะ นี่ไปโรงเรียนนะพวกเนี้ย
สู โดยเทคนิคการใช้หวีห่าง ไม่มีความพร้อมอะไรเลยนะ
คืออย่าให้อยู่รวมกัน
กูเอาอะไรมาไว้ใจมันหรอ งง
เฮ้ยนี่น้องเอง
คนหล่ออ่ะทำยังไงก็หล่อ
เออ
สวยทำยังไงก็สวย
อันนี้คือ reference
อันนี้คือ reference
ใช่
ความเป็นจริงคือ
โอ๊ยขำอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยสวยอยู่
โอ๊ยเบ้าหน้าเราดี
เออ
สวยอยู่แปลว่า
มีคำว่าอยู่อ่ะคือไม่สวย
ก็ตัดผมกันที่หน้าบ้าน
หาหัวประมาณทำทุกอย่างยกเว้นถอยประมาณ
ใครขับรถผ่านไปผ่านมาก็คือเห็นเบิร์ดนะครับ
ไม่ใช่ว่ากันไกลอะมันไม่เข้า
มันสิเข้าจังไดเพิ่งดีนะ
บอมันไม่เข้าจริงแกฉันใช้แบตเตอเลื่อนท่อที่เป็น
แต่เรื่อง
แต่เลื่อน ล่าสุดคือเลื่อนแล้วนะครับ
ไม่ได้เรียน เคยถามมันว่ามิวมึงทำมึงตัดผมเป็นหรอ เออตัดได้
ตัดได้
มันนี้มันบอกว่าเออสังเกตจากช่าง
เฮ้ยทำไมสองข้างไม่เท่ากันวะ
ไม่มีใครมาเลงหรอกแก
ก็คือเบี้ยวนะครับ
เธอจริงๆ
ไม่แกก็เลย
ฝั่งนี้สูงกว่ามากครับ ฝั่งฝั่งขวาคือรองสูงฝั่งซ้ายคือรองต่ำ
เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้ เอาฝั่งนี้ ข้างหนึ่งลองทรงสูงข้างหนึ่งลองทรงต่ำงงมึงคิดว่ากูเป็นอันนี้เหรอ โอเคเหรอ
คิดว่าวันที่หนึ่งเขาก็น่าจะเปิดแล้วเนาะ
อุ้ย
เดี๋ยวพี่รอวันที่หนึ่งดีกว่า
โอ้ยแบตหมด
จริงไหมนี่
ฉันมาทำอะไรที่นี่
แล้วกูต้องทำยังไง ชาร์จแบตไปชาร์จแบต
มันมีแบตอีกก้อนนึงมันมีแบตอีกก้อนนึง
อ๋อ
แต่เปลี่ยนยังไงไม่รู้
โอ๊ยเจ็บท้องหมดละที่ตัดผมเรียกตลก
อันนี้เป็นแบตสำรองมันต้องไม่รู้ว่าต้องชาร์จก่อนไหมด้วยนะเออมาได้ไหม
ได้ได้
เออ
ไปแล้ว
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ไปแล้วคือ ผมไป อ่าเลือดออกแล้วนะครับ
ไม่ใช่หนังหนังหู
อย่าปากอย่าหัว
มึงทำอะไร ทำกันเมื่อกี้ มึงทำอะไร
สู
ด้านนี้ล่ะ
ด้านที่เป็นรองต่ำอ่ะ
ลองตัดล่ะ
ต้องทำให้เป็นรองสูงนะ
เอ้ยฝั่งนี้สวยแล้ว
เออสวยสวยสวยเออมิวสวยอยู่
ตรงนี้มันไม่เรียบเนียนเลยอ่ะ
เออแล้วค่อยเรียบเนียนหรอก
แล้วเคยเรียบเนี่ย
เออได้อยู่แต่ให้มันเหมือนกันแหม
อืม
ไม่ใช่ข้างหนึ่งทรงหนึ่ง
ยอดยอด
คุณกำลังดูสองข้างอยู่เอ๊ะตัดยังไง เอาออกเยอะๆด้านด้านนี้นะ
ไม่มันต้องหาหวีที่แบบ มันถี่กว่านี้
เดี๋ยวไปดูหวีที่เซเว่นให้ได้หวีมาแล้วครับทั้งถี่ทั้งห่าง
เออนี่ไง
ควรจะไปซื้อตั้งนานแล้ว
อู้
ก่อนนั้นนี่คือทำอะไรกันอยู่ เฮ้ยมันเท่ากันแล้ว
เออมันเท่ากันแล้วเหรอ
มันเท่ากันแล้วนะอ่าเปลี่ยนช่างแล้วนะครับเปลี่ยนช่างแล้วนะครับ
ล่าสุดเปลี่ยนช่างแล้วนะ
ถอดเสื้อเถอะพี่โตคลายแทนนะ
ไหนตัวเปิดตัวไหน
ได้ทิ้งแน่นอนเสื้อตัวเนี้ย
เปิดดันขึ้น
แค่นี้เนาะ
เออ
เดี๋ยวฉันจับหูให้นะ
เฮ้ย
เออเทคนิคดีเทคนิคดีเนี่ยนะอ่าฉีดสเปรย์ลงนะครับเดี๋ยวผมแห้ง
เฮ้ย
เดี๋ยว คนนึงตัดคนนึง คนต้องอยู่ยังไงอะ
ทำงานแบบ
ช่วยกันมาก
เอาไว้เป็นทีม
งงเลย
มีความแน่
มีความแน่
แน่คืออะไร
เล้งมันคือการเล้ง
อืมอ่ะ
แกว่าฉันมีความสุขปะ
จับหัว
ดูรถด้วยนะคะ
ล่าสุดคือรถชนเพราะมัวแต่มองฝั่งนี้
คือเหมือนผมพี่โตไม่เท่ากันอ่ะ
เอา ล่าสุดคือโทษผมว่ามันไม่เท่ากันเลย
ก็ต้องทำให้ไม่เท่ากันดิ
ไปเติมตังค์ให้หน่อย
เอาไปทำอะไร
จะสมัครเน็ต
สมัครเน็ตไปทำอะไร
เดี๋ยวจะส่งรูปให้ดูไปเติมเงินเร็วๆห้าสิบบาท
รูปอะไร ส่งรูปอะไรให้ดูครับ นี่เล็มผมด้านบนแล้วเล็มผมด้านบนแล้ว
โอ้ยเป๊ะเวอร์
อ๋อออกเยอะมาก
เอาจบเจอเดี๋ยวยาย
วีเลิศอยู่เลยฉัน
ว้าว
ยังไม่ทันได้ดูเลย เอ๊ะ สับเข้าแบบนี้นี่เธอ
เอางั้นงั้นงั้นก็ต้องแบบ
เป๊ะเวอร์ทฤษฎีนะ
ล่าสุดคือเป็นลิซ่าแล้วนะครับ หน้าม้าตรง
มันจะมันหน้ามาตรงไม่เอา
ไม่เอาสับเข้าแบบนี้ มันจะมันจะพอดี
เอางี้
นี่เทคนิคดี เสร็จแล้วนะครับกำลังไปปัดผมนะครับ
ทำไมจัดหน้าสั้นจัง
ก็จะไปอาบน้ำมาแล้ว
ไม่นะ
ไปอาบน้ำก่อนนะ
สุดยอดครับ เดี๋ยวรอพี่โตนิคอาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวเป่าผมเสร็จเดี๋ยวมาดู
อ่ะคิวคิวต่อไป คิวต่อไปใครตัด
เสร็จแล้วนะครับสำหรับวันนี้
เออ <laughs> พูดเธอให้ดูหน่อย
โอเค มันโอเคอ๋อ โอ้เกลียดใครเกลียดกองแตก